มาอีกแล้วนะคะ แก้วมาอีกแล้วนะคะ มาให้แนวทางกิจพี่ปกติ VIP อีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะนะคะ กิจ มานะคะ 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 มาสี่นะคะ มาสี่เห็นไหมมาสี่ อ่าฮะ อ่ะ สำหรับสี่นอยนะคะ มาอยู่นะ พิ มาหนึ่งค่ะ ปก มาวินนะคะ แล้วก็ พิเอ้ย VIP มาทั้งอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะมานะคะมาหนึ่งนะคะ บนล่างเลยนะคะ เมื่อวานเจาะไม่เข้านะทุกคนเจาะเข้าแต่อันนี้นะคะ ไป วันนี้ ไปใหม่พี่น้อง วันนี้วิน6ตัวนะคะ ไม่สามารถทิ้งอะไรได้นะคะทุกคน ไม่สามารถจะทิ้งอะไรได้นะคะ เราก็เลยวินให้เลยนะคะ กลับไปไหนเอ่ย มา วิ่งรูดกันเลยพี่น้อง สามารถไปเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นได้นะคะ ว่าอะไรๆเนาะชอบก็ตามนะคะ สำหรับซีหน่อย วันนี้ว่างก็จะมาลงคลิปให้เหมือนเดิมนะคะรอบดึก ลาวสี่ลาวรอบดึกอะ สี่ลาวมีอะไรนะ ลาวสามัคคีลาว VIP สามัคคีวีแล้วก็ลาวสตาร์ถ้าว่างนะคะ ถ้าไม่ว่างก็คือไม่ได้ลงก็คือไม่ว่างนะคะ เจาะ38ไปเลยนะคะ07อย่าลืม01นะคะ แต่07อย่าลืม01นะคะ วันนี้ 27 กับ 21 เขาแยกกันนะคะ ที่จริงใส่ด้วยกันได้ แต่เราแค่อยากแยก ฮ่าฮ่าฮ่า วันนี้เด่นทุกวันพฤหัสนะคะ ก็คือ 468 นั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ 4 นอยนะ 4 นอยนะคะ วันนี้กล้องเราทำไมเราไม่แจ่ม เราอัดวิดีโอจากกล้องโทรศัพท์มือถือนะทุกคน เราไม่ได้มีกล้องเหมือนคนอื่นนะ เราแบบทำแบบบ้านๆอะ <laughs> ถึงไม่มีแบบไม่มีหน้าปกคลิปอะไรไง ไม่มีหน้าปกคลิปอะไรเหมือนคนอื่นเขาเลยนะคะ เราทำแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยอะ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อกล้องแบบที่ถ่ายเหมือนคนอื่นเขานะ เอาง่ายๆเลย ตัดวิดีโอไม่เป็น นั่นแหละนะ ทำวิดีโอบ่เป็นเด้อ ถ่ายแล้วก็ลงได้เลย ไม่มีแบบตัดต่อ ไม่มีอะไรเลยไง เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันอยู่ในใจของเราแล้วนะคะ สำหรับแนวทางนะ ไม่ต้องไปตัดคลิป ตัดออก ตัดเข้า ตัดอะไรเงี้ย ไม่ต้อง นี่ทุกคนดูตัวเลขเอาเด้อ ไม่ต้องสนใจที่คลิปนะ คลิปสวยไม่สวยนะ อยู่ที่ตัวเลข วันนี้ไม่สามารถทิ้งอะไรได้เลยนะคะ สำหรับหกตัวนี้นะคะ แต่เราก็เจาะสามตัวให้ตรงนี้แหละ ถ้าไปแค่สามนะ 32 36 39 81 84 87 นะ 32 36 39 81 84 87 นะคะ นะคะ 32 36 39 81 84 87 นะคะ สำหรับตัวเด่นก็ 468 นะทุกคน 468 468 เราจะไม่อธิบายอะไรมากมายนะคะ ก็คือประมาณนี้แหละอะ นะคะ คือตัวเด่นอะเราให้ทุกวันอยู่แล้วไง นะคะ แต่หญิงชอบปากกาเหลืองมากกว่านะ นี่นะทุกคน นี่คือเน้นนะคะ ขีดคร่อมไว้นี่คือเน้นนะ เน้นเด้อพี่น้องนะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะ ขอให้โชคดีนะคะ สำหรับสี่นอยกิจพี่ปกติ VIP ถ้าอยากเล่นหุ้นนะคะ ในกลุ่มเรามีหุ้นนะทุกคน นี่เลยนะคะ ทักเพจนี้ได้เลยนะ นะคะ ได้แบบแนวทางเร็ว แล้วก็แบบครบเลยนะคะ ประมาณ 40 ถึง 50 นะ 40 ถึง 50 หุ้นนี่แหละ ไม่แน่ใจนะ นะคะ ที่เขาเล่นๆกันนะ เราก็ลงให้หมด มานี้นะคะ ชอบวิ่งรูดก็ไปวิ่งรูด ชอบวินไปวินนะคะ ชอบเจาะไปเจาะ ชอบเน้นไปเน้น ชอบตัวเด่นก็ไปตัวเด่นนะคะ ขอให้โชคดีเด้อ เฮงๆ ปังๆ นะคะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะ